โอ๊ย
นี่คุณนั่นมันลูกสาวเรากับแฟนมันนี่
อะไร เออจริงด้วยคุณ
บัตรสี
คุณ
ไอ้จอน แกมาทำอนาจารกับลูกสาวฉันอย่างนี้ได้ยังไง กลางวันแสกๆไม่หัดอายผีอายสางบ้างเลยเหรอ
มานี่เลยลูกตัวดี
พ่อกับแม่ฟังออยอธิบายก่อนนะคะ
นี่แกบอกแม่ว่าแกมาเที่ยวกับเพื่อนไง แล้วแกหนีแม่มาทำเรื่องบัตรสีกับไอ้หนุ่มหน้าท่อเนี่ยเหรอ
ฉันจะแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับแกข้อหาทำอนาจารลูกสาวฉัน
แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
หลักฐานเต็มคาตาขนาดนี้แกจะดูกล้องหน้ารถไหมล่ะ
แกไม่รอดหรอกแกเตรียมหาเงินประกันตัวได้เลย อ๋อแต่แกจะมีเงินหรือเปล่านะ เพราะลำพังแค่หาเงินเลี้ยงข้าวลูกสาวฉันอะ ยังไม่มีเลย นี่คุณ
ไอ้กระจอก นี่ออยพ่อกับแม่เป็นห่วงแกนะอยากให้แกแต่งงานกับคนรวยๆไม่ใช่ไปแต่งกับไอ้กระจอกคนไม่มีหัวนอนปลายตีนแบบมันเนี่ย
พ่อบาสเขาเป็นคนดีนะคะพ่อ
แล้วความดีนี่มันแดกได้ไหมล่ะเงินต่างหากที่แดกได้ไปกลับบ้านกับพ่อ
พ่อไม่ไป
ไป นี่ ไปขึ้นรถ
เดี๋ยว ทำไมกระโปรงหนูเปิดเลือดล่ะ
พอดีหนูเป็นประจำเดือนอะบาสก็เลยกระดาษทิชชู่มาเช็ดให้หนู นี่คือสิ่งที่ออยอยากบอกพ่อกับแม่แต่ไม่มีใครฟังออยเลยสักคนน่ะ
จริงเหรอลูก
ผมรักออยจริงๆนะครับ ที่ผ่านมาผมว่าคุณน้าคุณลุงอะทำเกินไปครับ
นี่แกคุยกับผู้ชายใช่ไหมพ่อไม่อนุญาต
พ่อ ออยโตแล้วนะพ่อจะคุยกับใครก็ได้ออยรู้จักวิธีการป้องกัน
นี่แกอย่าบอกนะว่าแกมีอะไรกับมันแล้วอะ
นี่แกสอนไม่ฟังใช่ไหมลูกไม่รักดี
เอาอีกเลยพ่อ มันได้หลักจำ แกไม่ต้องไปช่วยมัน ให้มันทำให้เสร็จ ขนให้เสร็จนะ ถ้าขนไม่หมดไม่ต้องกลับ
ครับคุณน้า
อยู่เฉยๆ เลี้ยงให้ดีด้วย
เดี๋ยว เอาเสื้อเราปิดไว้ก่อน กางเกงมันสั้นไป
จะไปไหนกันน่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ
พ่
แกใช่ไหมที่บังคับให้ออยใส่กางเกงขาสั้นแบบนี้
บาสไม่เกี่ยว ออยเป็นคนใส่ของออยเอง แล้วบาสเขาเป็นคนเอาผ้ามาคลุมให้ออย
ไม่รู้ล่ะ ถ้าแกจะออกไปข้างนอกกับมันนะแกต้องไปเปลี่ยนชุดไม่งั้นก็ไม่ต้องไป
รำคาญ
ลูกคนนี้ เอาเสื้อเก่าๆมันคืนไป
ออยรู้ว่าพ่อแม่เป็นห่วงออยนะ แต่แม่ก็รู้นี่ว่าบาสเขาจริงใจกับออยแค่ไหนอะและเขาไม่เคยพาออยนอกลู่นอกทางพอที่ออยสอบผ่านเนี่ยก็เป็นบาสทั้งนั้นนะคะที่สอนรวยจนไม่สำคัญหรอกค่ะขอแค่ซื่อสัตย์กันก็พอ